สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone 12 กันนะครับตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับ iPhone 12 ปัจจุบันนะครับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน iPhone รุ่นนี้มีการปรับลดราคาลงมาอีกแล้วนะครับสำหรับการซื้อแบบไม่ติดโปรหรือว่าเครื่องเปล่านะครับซื้อได้ในราคาไม่ถึง 20,000 บาทก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆในเรื่องของสเปคนะครับ iPhone 12 นั้นต้องบอกว่ายังใช้งานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าท่านจะซื้อมาใช้งานทั่วไปซื้อมาเล่นเกมนะครับถ่ายรูป iPhone รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ยังไปต่อได้อีกยาวๆในเรื่องของชนิดจอภาพจอก็จะเป็นจอแบบใหม่นะครับก็คือสวยกว่าทางด้าน iPhone 12 กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับดีไซน์โดยรวมทั่วไปก็เหมือนกันนะครับกับทางด้าน iPhone รุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น iPhone 13 14 หรือว่า 15 นะครับจะต่างกันในเรื่องของกล้องหลังเท่านั้นที่ iPhone 13 ไปจนถึง iPhone 15 กล้องจะเป็นแนวทะแยงนะครับส่วน iPhone 12 กล้องจะเป็นแนวแบบเดียวกันกับทางด้าน iPhone 11 นี่เป็นข้อมูลสเปคนะครับเกริ่นให้กับทุกท่านได้รู้นะครับว่า iPhone 12 นั้นยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าซื้อไม่ว่าจะปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับยิ่งมีการปรับลดราคาลงมาแบบนี้ก็ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 12 รุ่นนี้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2023 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ 24,900 นะครับลดราคาเหลือเพียง 19,500 บาทเท่านั้นแล้วก็พิเศษนะครับวันนี้ถ้าท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับเรามีส่วนลดเพิ่มเติมแจกให้ด้วยนะครับในส่วนของการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อนะครับก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลยหรือว่าเราอยากจะโอนนะครับอยากจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่าน Wallet นะครับทำได้ทั้งหมดรวมถึงคนที่อยากจะผ่อนก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ผ่อนได้นะครับผ่อนสูงสุด 10 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 1,950 บาทต่อเดือนเท่านั้นดอกเบี้ยไม่ต้องเสียนะครับในส่วนของสีมีเกือบจะครบทุกสีนะครับขาดเฉพาะสีน้ำเงินเท่านั้นความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างหรือว่าเราจะมาสั่งซื้อผ่านทาง Lazada ก็ได้นะครับสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับสินค้าพร้อมจัดส่งให้ทันทีนะครับถ้าเราสั่งซื้อจากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 19,500 บาทเท่านั้น ใช้ส่วนลดเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นร้านจาก Banana IT นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย มีขาย 2 ความจุนะครับ ถ้าเป็น 64 กิกก็ 19,500 ส่วนถ้าเป็น 128 กิกก็ 21,900 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 ล่าสุดในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจากทางด้านแอป Lazada นะครับ มีการปรับลดราคาลงมาแล้วนะครับ ซื้อได้ในราคาไม่ถึง 20,000 บาท แล้วก็พิเศษมีส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อก็กดเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ร้านนี้ขายดีมากๆนะครับ ขายไปแล้วถึง 3.3 พันหรือว่าประมาณ 3,300 เครื่องนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 19,500 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกก็ 21,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีเกือบจะครบทุกสีนะครับ ขาดเฉพาะสีแดงเท่านั้น ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ร้านที่ 2 นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ขายไปแล้ว 2,800 เครื่องนะครับ ก็ขายดีเช่นเดียวกัน จากราคาปกติ 24,900 ก็ลดราคาเหลือ 19,500 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ ในส่วนของสีมีเป็นสีขาวสีเขียวแล้วก็สีม่วงเท่านั้นนะครับ ความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Apple เองสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ขายไปแล้ว 42 เครื่อง จากราคาปกติ 24,900 นะครับ ลดราคาเหลือ 22,590 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 48 เดือนนะครับ ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 603 บาทต่อเดือนเท่านั้น ท่านที่อยากจะผ่อนกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee ได้เลยนะครับ ในส่วนของการจัดส่งก็จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีการปรับลดราคาล่าสุดให้จากทั้ง 3 ค่ายมือถือเลยนะครับ เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 12 ความจุ 64 GB นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับช่วง ส่งท้ายเดือนแบบนี้นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 13,300 ราคานี้เป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมไปถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 13,300 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,400 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 บาทแล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 16,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาทสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 เหมือนกันนะครับซื้อได้ที่ราคา 16,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,800 บาททุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านไหนที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับย้ายมาใช้ dtac รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 11,800 บาทเท่านั้นนะครับส่วนคนที่อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน 0% ได้เลยผ่อนโดยที่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเงื่อนไขก็คือท่านต้องเป็นลูกค้า dtac นะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 12 นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยโปรโมชั่นลดราคาล่าสุดนะครับลดราคาเหลือเพียง 13,300 บาทสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์นะครับใส่โค้ดก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 นะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 12,300 บาทสำหรับสีมีเป็นสีม่วงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ส่วนรายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับก็มีให้เราเลือกหลายแบบเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 13,300 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,900 นะครับโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 16,100 ซึ่งทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนลูกค้าใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่จะมาเปิดเบอร์ใหม่กับ True นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 13,300 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่เราก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาทส่วนโปร 899 นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 14,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาทแล้วก็โปร 599 นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาทเท่านั้นทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 13,300 บาทแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 13,300 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาทโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 14,400 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาทแล้วก็โปร 599 นะครับซื้อได้ที่ราคา 16,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาททุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 24,900 นะครับลดราคาเหลือเพียง 20,300 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับมีการปรับลดราคาเช่นเดียวกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับราคาสำหรับความจุ 64 กิกซื้อได้ที่ราคา 13,900 นะครับอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ iPhone 12 ทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์รับส่วนลดค่าเครื่องเพิ่มถึง 3,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้า 3BB Welcome Package นะครับซึ่งตรงนี้ใครที่ใช้เน็ตบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น 3BB หรือว่า AIS Fiber นะครับก็ลองสอบถามดูได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาลดให้อีก 3,000 นะครับราคาก็จะเหลือ 10,900 บาทเท่านั้นท่านที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับมีการปรับลดราคาลงทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนท่านก็สามารถเลือกได้นะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada หรือว่า Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบโปรชอบราคาของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ